ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับโปลิศ สภ.สันทราย บุกเข้าจับกุมบ่อกุ้งชื่อดังย่านกาดสามแยกสันทราย รวบเล่นการพนัน เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 เวลา 21:30 น.พลตำรวจตรีธวัชชัย พงษ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยรองผู้บังคับการ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยงาน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจอำเภอสันทราย ได้ร่วมกันทำการจับกุมการลักลอบเล่นการพนัน หลังจากที่มีข่าวทางทีวีชื่อดัง เผยแพร่ข่าวเล่นการพนัน ทายผลคู่คี่ชั่งน้ำหนักกุ้งและกลโกง ที่บ่อตกกุ้งชื่อดัง ย่านกาดสามแยกสันทราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ร้องเรียน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้เข้าจับกลุ่มนักพนันได้หลายคน อาทินายสรรพสิริหรือหน่อย อยู่สันทราย นายณรงค์หรือแขกอยู่สารภี นายถาปนาหรือปุ้ยอยู่อำเภอเมือง นายมนตรีอยู่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นายธินกรอยู่อำเภอแม่อาย พร้อมด้วยของกลางคือกุ้งแม่น้ำสำหรับชั่งเพื่อทายผลจำนวน1ตัว โพยจดตารางการเล่นพนันของผู้เล่นคู่คี่จำนวน2เล่ม และเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลจำนวน1เครื่อง เงินสดจำนวน 2,080 บาท โดยกล่าวหาว่าร่วมกันกับพวกหลบหนีลักลอบเล่นการพนัน โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงนำตัวส่งเจ้าพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนกลุ่มผู้หลบหนีจะได้ดำเนินการสืบสวนจับกุมต่อไป ส่งศักดิ์พรหมเอี่ยม วลิศราทินนา news24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน